ระเบียบให้มันมีขั้นตอนนะครับอย่างสมมติว่า ภูมิปัญญาเหล่านี้เนาะเราสามารถ จัดทำฐานข้อมูลเสร็จแล้วนะ ในอนาคตถ้าหากเรา มีเครือข่ายมีอะไรเราสามารถยกเป็นมรดกภูมิปัญญา ระดับชาติได้ นะครับระดับจังหวัดระดับชาติระดับชาตินี่ก็กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเขาก็ดูแลอยู่ จากระดับชาติเข้ามาสู่ระดับโลกนะก็คือระดับนานาชาติ นะภูมิปัญญา ทางวัฒนธรรมที่ขึ้นทะเบียนระดับโลกของบ้านเรานี่ก็จะมี มโนราขึ้นไปละ ขึ้นเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของโลกนี่นะ อ่าตอนนี้เห็นเมื่อวานเหมือนจะมีข่าว ขึ้นอะไรนะ ของเพชรบุรีอะไรเนี่ย เป็นอาหาร อาหารชนิดหนึ่งอ่ะ เนี่ยขึ้นไปละขึ้นเป็นมรดกภูมิปัญญา นะครับ เนี่ยแต่ตัวคัมภีร์ใบลานทั้งหลายเหล่านี้ยังยังไม่ได้รับการ ขึ้นทะเบียน คือขึ้นทะเบียนกับกรมศิลป์กับภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมคนละอย่างนะ อ่าอันนั้นของกรมศิลป์เนี่ยเขามีกฎหมายเนาะเป็นเรื่องกฎหมาย แต่ตัวนี้มันจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการ นะ เพราะฉะนั้นบริหารจัดการนี่ก็จัดการตัวภูมิปัญญาด้วยนะจัดการคนด้วย นะจัดการ การบริหารจัดการกลไกต่างๆแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของเครือข่าย เครือข่ายทางวัฒนธรรม ที่ทำงานด้านคัมภีร์ใบลานอย่างมจรเรานี่ก็มีเครือข่าย อย่างอินเดียใช่ไหมครับก็เป็นเครือข่ายที่มาร่วมกัน ราชภัฏเชียงใหม่มหาลัยเชียงใหม่ หรือปราชญ์ภูมิปัญญาชาวบ้านต่างๆเราสามารถดึงมาเป็นเครือข่ายในการอนุรักษ์บริหารจัดการองค์ความรู้เหล่านี้ได้ นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางในการที่จะบริหารจัดการ เกี่ยวกับภูมิปัญญาด้านคัมภีร์ใบลานของเราให้ดำรงอยู่อย่างมีคุณค่าเนาะ ให้มีคุณค่าเชิงสังคมด้วยเชิงตัวบุคคลด้วยระดับปัจเจกด้วย นะครับ โอเคเนาะ มีอะไรจะสนทนาสอบถามมีไหมครับ
จะทวนตัวเมืองได้ครับ
นะ
ทวนความความรู้เก่า
ทำไม
ที่ไปทวนความรู้เก่าตัวเมือง
เออปิดไปทวนเนาะเออปิดไปทวนไข่ไข่อ่านไข่
แล้วก็อันแต่ละตีนี่เวลาเปิ้นอ่านนี่เปิ้นเขียนตามสำเนียงในการแต่ละพื้นที่ครับ
มีความรู้อะไร ตัว
ลักษณะลักษณะการเขียนเยอะ
อืม
คือเราเราจะระบุ
ไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนเหมือนกันทุกที่นะครับเขียน
ไม่ไม่
เขียนตามลักษณะทางพื้นที่ครับ
อ่าอย่างเอาง่ายๆฮะ
ภาษาถิ่นนะครับเนาะ
หมู่บ้านหมู่บ้าน A ติดกับหมู่บ้าน B
ครับ
อ่า แต่ลักษณะการเขียนก็จะแตกต่างกันละอ่าการใช้บางทีการใช้ศัพท์การใช้ภาษาก็จะแตกต่างกันละ
ศัพท์ภาษาถิ่นอะไรพวกนี้ต่างกันนะ
อ่า หรือบางทีแบบไปเรียนกับครูคนละ คนละคนกันคนละสำนักกันแต่อยู่บ้านเดียวกัน ก็แตกต่างกันละอ่ากับอีกอย่างหนึ่งคือตรงคัมภีร์ใบลานเนี่ย มันจะมีสิ่งที่แปลกอยู่ก็คือมันมีการถ่ายเทข้ามพื้นที่กันได้ด้วยแบบบางที ไปที่วัดนั้นเป็นพระสงฆ์ไปที่วัดนั้นยืมมา ยืมหาย
อืม
เหมือนกับยืมอาจารย์แต่ว่าอ่ะ
ลวด
ลวดเอามาเก็บไว้ที่วัดนี้ก็มีอ่ามันก็เลยจะเห็นแบบ
อืม
การกระจายกันแบบของ คัมภีร์ใบลานเยอะอ่า
มีหมดเลย
เพราะว่ามีป้าคนหนึ่งเปิ้นเป็นคนน่านแล้วเปิ้นเอา คัมภีร์อันสำเนียงน่านมาให้ เขียนคนละอย่างกับบ้านเราเลย
มันมันอยู่ที่ต้นฉบับ
น่ะ
บางทีต้นฉบับเขียนมาอย่างนั้นเนาะแล้วเรามีการคัดลอก เราคัดลอกตามต้นฉบับตรงนี้
ครับ
อ่ามันก็เลยมีติดสำเนียงน่านนะเกลือก็เป็นเกลือ
ครับ
ไม่กัน
เมืองเมือง
สี่เหลี่ยม
แต่บะเก้าได้เป็นเมืองนะ
ของเรา
อ่า
แสดง
แล้วเวลาขึ้นคำทำนะโมตัสสะเปิ้นก็บ่ได้เขียนคำว่านะโมตัสสะ
เหมือน เหมือนภาษานี่เหมือนภาษานี้ภาษานี่วันอะไรพวกนี้
อ่า
อ่า
นะครับ
ใช่
ไม่เคยเขียน
ทำให้มาสะกดอะไรต่างกันนะครับเนาะ
ย่อ นะโมตัสสะทุ
อ่าบางทีก็อาจจะติดอักขระวิธี
แต่เวลาอ่านนี่ต้องอ่านให้เต็ม
อย่างแบบใส่ไม้โททุกทุกตัวอักษรอะไรประมาณ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เหมือนบางที่นะโมตัสสะบางที่นะโมตัสสะภะคะวะโตเอ
นั้น แล้วแต่
บางบางที่ก็โตอะไรพวกนี้นะมันสะกดอันนี้มัน
อ่า
บางกำนี่เปิ้นมีตัวปริวรรตเว้นเว้นเว้นไปเหแล้วเฮา เฮาบ่แควนปริวรรตเฮาก็บ่รู้จะเขียนอะไร อย่าง
อืม
ที่มันเป็นงานกัน
ต้องอาศัยอ่านเยอะๆครับ
อ่ะฝากไว้เนาะวันนี้มาเรียนการจัดการพุทธศิลป์ด้านคัมภีร์ใบลาน ก็เราก็ได้ความรู้แล้วเนาะ ได้พื้นฐานได้อะไรละแล้วก็ลองเอาไปต่อยอดนะ ว่าเราอยากจะทำอะไร นะครับให้มันเป็นรูปธรรม นะเกี่ยวกับภูมิปัญญาด้านคัมภีร์นี่นะ จะไปบริหารจัดการยังไงมันมีความรู้ที่หลากหลาย แล้วแต่ว่าเราจะดึงอะไรไปบางคนสมมติมาเห็นลายไม้ประกับเนี่ยเนาะมันสวยงามนี่นะอยากจะได้ลวดลายไป ปรับประยุกต์เนี่ย เป็นลวดลายอะไรก็ได้ หรือองค์ความรู้ที่อยู่ในคัมภีร์ สมมติเป็นเรื่องตำนานแหกแม่กาเผือกอย่างเงี้ย เราก็ย้อนไกลเอา ไป ทำงานศิลปะ ที่เราถนัดเนี่ย เราสามารถย้อนไกลดึงไปได้ มีหลายอย่างนะครับหลายรูปแบบแล้วแต่ว่าเรา
การแบบนี้ทั้งคู่
ถนัดด้านไหน นะครับ อ่าโอเคเนาะวันนี้ ตอนนี้ก็สองโมงสิบห้านาที
บางทีถ้ารุ่นใหม่ก็ ใส่ลังพลาสติกไป
ก็ อนุโมทนาขอบคุณอาจารย์ยศพล เจริญมณีนะครับได้ให้ความรู้ถวายความรู้กับนิสิตและก็พวกเรา
ครับ
อาจารย์นี่ก็เป็นนักวิชาการอิสระนะครับมีความถนัดด้านคัมภีร์ใบลาน นะครับแล้วก็รับปริวัติใครมีคัมภีร์อะไรอยากให้ปริวัติติดต่อนี่ นะครับ
สอนนะครับ
อ่า ปริวัติจากตัวนี้นะมาเป็นอักษรไทยกลาง นะครับถ้าเราอ่านไม่ถนัดก็ติดต่อได้ นะครับตอนนี้อาจารย์ก็มาช่วยงานอย่างที่มจรเรา เราช่วยงานวัดบุพารามด้วย นะครับไปจัดการบริหารคัมภีร์ใบลานที่โน่นก็แตกหักเยอะนะครับ ก็จัดให้เป็นหมวดหมู่นะครับ วันนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ
ครับ
นะครับให้พวกเราได้ไปนำความรู้ไปต่อยอดนะครับไปศึกษาต่อยอดนะครับขอขออนุโมทนาขอบคุณอาจารย์และขอบคุณพวกเราด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับสาธุครับ